อีกาปากเหล็กเป็นชื่อของสัตว์ในนรก ที่คอยมอบความทุกข์ทรมานให้กับเหล่าคนบาปในนรกแต่ถ้ามันหลุดออกมาอยู่ในโลกมนุษย์ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่อาจคาดเดาได้เลย โนเนมให้เสียงภาษาไทย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดินแดนสนธยา สิมพลีนรก นรกขุมนี้เต็มไปด้วยสัตว์นรกทั้งชายและหญิง ที่ผิดศีลข้อกาเม ที่ต้องคอยปีนต้นงิ้ว ให้ทิ่มแทงเจ็บปวด แต่นอกจากต้นงิ้วแล้ว ในนรกขุมนี้ก็มีนกแร้งกา ที่ปากเป็นเหล็ก ทำหน้าที่ตรวจตราและลงโทษวิญญาณที่กำลังชดใช้กรรม โดยทำการบินโฉบลงมา ใช้ปีกตี และใช้ปากเหล็กไล่จิกฉีกเนื้อด้วยกรงเล็บ กินเนื้อของเหล่าคนบาป ในขณะที่กำลังปีนต้นงิ้วเป็นอาหาร จนร่างกายขาดวิ่น และแทบจะทุกๆช่วงเวลา ที่บุรุษส่งความตาย จะมาส่งมอบวิญญาณคนบาปพร้อมกับนายนิรยาบาล แต่ในช่วงขณะหนึ่งที่ประตูระหว่างโลกคนเป็นและนรกได้เปิดออกอีกาปากเหล็กตนหนึ่งก็ได้อาศัยช่วงเวลานั้นลองบินเข้าประตูไปสู่โลกคนเป็นอย่างตั้งใจ โดยที่ไม่มีใคร ทันสังเกต อีกาปากเหล็กที่มาเยือนยังโลกมนุษย์เป็นครั้งแรก ได้บินเฉิดฉายไปทั่วบนโลกมนุษย์อย่างเป็นอิสระและเพลิดเพลิน แต่ไม่เคยคิดลืมหน้าที่ของตัวเอง เมื่อได้พบเจอกับเหล่าคนบาป ที่ไม่เคยมีจิตสำนึกในขณะที่ตัวเองกำลังก่อกรรมทำชั่ว
เฮ้ยส่งกระเป๋าแล้วแก้ผ้าออกให้หมด
ขอร้องละอย่าทำอะไรฉันเลย ฉันยังไม่อยากตาย อยากได้อะไรก็เอาไปเลย
กูอยากได้หมดวางกระเป๋าลงแล้วถอดเสื้อผ้าซะเร็ว เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยกามาจากไหนวะ
อีกาปากเหล็กได้ทำหน้าที่ของมันในโลกมนุษย์ เพื่อลงโทษเหล่าจิตใจและวิญญาณที่ฝักใฝ่ความชั่วช้าสามาน แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าหน้าที่ของมันไม่ใช่การทำหน้าที่บนโลกมนุษย์โดยตรง แต่จำเป็นที่จะต้องรอให้คนบาปเหล่านั้นถึงแก่กรรมเสียก่อน และยมบาลเองที่ปล่อยปละละเลย ก็ต้องออกตามหาและจับเจ้าอีกาปากเหล็กกลับไปลงโทษให้ได้ แต่ดูจากสิ่งที่อีกาปากเหล็กทำก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องตามที่มันควรจะเป็น
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโว้ย คนตายโว้ย
และมันไม่ใช่แค่มนุษย์เพียงคนเดียวที่ถูกลงทัณฑ์ก่อนที่จะถึงเวลาอันควร มีมนุษย์หลายคนที่ถึงฆาตแต่ถูกช่วยเอาไว้ด้วยอีกาปากเหล็ก และเรื่องราวเหล่านี้เริ่มทำให้ทั้งบนสวรรค์โลกมนุษย์ และนรกปั่นป่วน แต่ยมบาลก็ตามรอยของอีกาปากเหล็กมาได้อย่างไม่ทิ้งห่าง และพบเจอกับมันแทบทุกครั้งที่ต้องมารอรับวิญญาณ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่ยมบาลได้ตามมาเจออีกาปากเหล็ก และพยายามบอกให้มันกลับไปด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าอีกาปากเหล็กตนนี้จะหลงระเริงในการลงโทษมนุษย์ชั่วแบบเป็นๆเสียแล้ว
อย่าให้มันมากไปกว่านี้เลย กลับไปกับข้าเสียแต่ตอนนี้ ก่อนที่มันจะไม่มีที่ให้เองกลับไปได้อีก
ยมบาลล่องลอยตามหาอีกาปากเหล็กไปทั่ว จนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จากมนุษย์ชายที่บริเวณถนนในซอยหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยวและมีป่าข้างทาง ซึ่งเป็นที่ลับตาคน ยมบาลในร่างมนุษย์ลอยไปที่บริเวณนั้นก็พบเรื่องราวที่น่าเวทนา คือหญิงสาวที่ถูกชายคนหนึ่งทำร้าย จนต้องจากไป และอีกาปากเหล็กก็กำลังลงโทษชายคนนั้นอย่างดุดัน
ช่วยด้วยช่วยไล่มันไปที ช่วยด้วย
ใจเย็นๆ เราจะช่วยเอง
ยมบาลในร่างมนุษย์เดินเข้าไปใกล้ชายที่ร้องขอความช่วยเหลือ โดยที่ไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นไม่ได้คิดอยากจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่พยายามจะปิดปากของยมบาล เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องถูกจับ ยมบาลในร่างมนุษย์ที่รู้ว่าคนชั่วก็คือคนชั่ว ได้กลับกลายร่างเดิมทำเอาชายคนนั้นตกใจและวิ่งหนีไป ยมบาลได้แต่ถอนหายใจ และหันไปคว้าอีกาปากเหล็กก่อนจะเรียกบุรุษส่งความตายออกมา
เจ้าเอาอีกาตัวนี้กลับไปซะ ส่วนข้าจะมอบความตายให้กับคนชั่วเอง
สิ้นเสียงของยมบาลที่ส่งมอบอีกาปากเหล็กให้กับบุรุษส่งความตายก็เกิดความผิดพลาดขึ้น อีกาปากเหล็ก ดิ้นจนหลุด และรีบบินตามชายชั่วคนนั้นไปอย่างรวดเร็ว
ไปตามมันเดี๋ยวนี้
เมื่อยมบาลและบุรุษส่งความตายตามมาถึง ก็เจอกับชายชั่วที่โดนอีกาปากเหล็กจิกกัด กระชากร่าง จนเนื้อหลุดไปทั้งตัวและเขาก็เริ่มหายใจรวยรินแล้วบุรุษส่งความตายรู้หน้าที่ของตัวเองดี เขาไปส่งมอบความตายให้กับชายชั่วอย่างสาสม ที่ควรได้รับให้ตกตายไปตามกันกับหญิงสาวที่โชคร้ายอีกาปากเหล็กคิดจะบินหนีแต่ยมบาลก็ไม่อาจจะใช้ไม้อ่อนได้อีกแล้วยมบาลปรากฏกายขึ้น และใช้มือหนาสีแดง คว้าเอาคอของอีกาปากเหล็กเอาไว้มันส่งเสียงร้องดังกึกก้องไปทั่ว
ข้าให้โอกาสแล้วแต่เจ้าไม่คิดจะเชื่อฟังกัน
ประตูระหว่างโลกคนเป็นกับนรกเปิดขึ้นอีกครั้ง คำสั่งสุดท้ายของยมบาลให้บุรุษส่งความตาย รับเอาวิญญาณทั้งสองดวงไปส่งต่อในที่ที่เหมาะสม
วิญญาณของชายชั่ว ให้ไปตามทางของโลกันเพื่อพิจารณาขุมนรกส่วนวิญญาณของหญิงผู้โชคร้าย ให้เจ้านำพาเธอไปที่ที่เหมาะสมเสียก่อน แล้วค่อยให้เธอไปตามทางของวิญญาณ
ครับท่าน รับคำบุรุษส่งความตายก็นำวิญญาณทั้งสองดวงหายไป ยมบาล ก็ได้จับเอาอีกาปากเหล็กล่องลอยเข้าประตูระหว่างโลกคนเป็นกับนรกไปด้วยกัน เมื่อกลับมาถึงยังนรกที่ที่อีกาปากเหล็กหนีออกมาแล้วยมบาลก็ล่องลอยนำอีกาปากเหล็กตนนี้ไปยังขุมนรกขุมหนึ่ง ที่มีไฟโลกันแผดเผาได้ทุกสิ่ง
เจ้าทำสิ่งที่ต้องทำมาตลอด แต่ผิดก็คือผิดไม่มีการยกเว้น แม้แต่ข้าจะพยายามอ่อนข้อให้แล้วแต่สุดท้ายเจ้าก็เลือกทางของเจ้าเอง เพราะฉะนั้น ข้า ขอลาก่อน
พูดจบยมบาลก็ได้หักปีกของอีกาปากเหล็กก่อนจะโยนลงไฟโลกันที่แผดเผาร่างของอีกาปากเหล็ก และแหลกสลายหายไปเพียงแค่ชั่วพริบตา เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หากมีอีกาปากเหล็ก มาคอยลงทันคนชั่ว อย่างรวดเร็วทันใจแบบนี้ ก็อาจจะดี แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ยากต่อการใช้ชีวิตแบบสีเทาๆของเหล่ามนุษย์ทั่วไปนัก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าอย่างไร